จักรเย็บซิกแซกสองจังหวะ ไดเร็ค SURE เอส อาร์ สองศูนย์ ยู เก้าสาม ดี ครับผม เครื่องเดียวเอาอยู่ทุกชิ้นงานนะครับ เย็บเนียบใช้งานง่ายประหยัดไฟ พร้อมโต๊ะและอุปกรณ์ครบชุดครับผม สั่งเลยวันนี้ดูแลครบทุกขั้นตอนครับ นี่คือจักรเย็บซิกแซกสองจังหวะ ไดเร็ค SURE นะครับ รุ่น เอส อาร์ สองศูนย์ ยู เก้าสาม ดี นะฮะ ตัวช่วยงานเย็บระดับมืออาชีพกันทีเดียวนะครับ มาดูคุณสมบัติเด่นกันครับอเนกประสงค์เหมาะสำหรับผ้ายืดลินิน ยีน พลาสติก หรือหนังนะครับ สามารถซิกแซกฟันปลาแล้วก็เย็บตรงได้ในเครื่องเดียวครับ ระบบ Direct ทันสมัยครับ มอเตอร์ Direct เสียงเงียบ ปรับความเร็วได้ประหยัดไฟฟ้าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมระบบหล่อลื่นน้ำมันอัตโนมัติไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยนะครับ ฟังก์ชันครบครันครับท่านครับ ปรับความกว้างแคบของฝีเย็บ ฝีเข็มได้ตามต้องการนะครับ ปรับตำแหน่งเข็มซ้ายกลางขวารองรับทุกชิ้นงานครับ เข็มปักลงทุกครั้งที่หยุดเย็บนะครับ เพื่อความสะดวกและความและความแม่นยำนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมนะครับ แถมโต๊ะประกอบไขควงน้ำมันจักรและยางรองขา ครบพร้อมใช้งานทันทีนะครับ การันตีคุณภาพครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มพร้อมบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ